ว่า ติดคุกแล้วขัง8แล้วพี่น้องจังไหน8ก็มีเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะอันนี้เป็นเพียงการเดาของเราเป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องสมมุติปู่องค์ดำนะครับเดี๋ยวจะพาขอพรปู่โอ้วิ่นมาลูกไป
ครับ
นี่นะครับเป็นบายสีนะครับเนาะที่พี่เขานำ จาก
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์นะครับ
ของพี่สายพินนี่
เนเธอร์แลนด์ ที่สายพินนะครับที่สายพินนะครับจากเนเธอร์แลนด์นะครับเอาบายสีมาถวายปู่เยอะหลายอันเลยนี่พูดอยู่พุ่นกับมีพี่น้องพูด อยู่พุ่นกับมีแล้วก็อยู่นี่กับมีนะครับขอแล้วก็ มีคนเอามะขามหวานมาเยอะมากวันนี้นี่อยู่ในป่าก็มีนะครับผลไม้แต่เราเก็บแล้วนะครับแล้วก็นี่สร้อยไข่มุกนะครับมาถวายปู่นะครับบางคนก็ได้คนนี้ได้2 ล้านเนี่ยคนที่เอาสร้อยไข่มุกมาถวายปู่แม่นยังเนี่ย
โฉนดที่ดิน
<laughs> โอ้โฉนดที่ดิน เต็มข้อปูอยู่เด้อนะครับปู่องค์ดำนะครับเนาะใครยังมาไม่ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ก็เป็นองค์ย่าองค์ย่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ องค์ย่า นี่ก็เป็นบายสีนะครับของพี่สายพินเหมือนกันนะครับโอ้โหหลายอันมากนะครับ งามครับพี่น้องงามครับแล้วก็นี่ของไผ่บ่ฮู้นะครับนี่ของไผ่บุ้นี่ นะครับเป็นของ FC แหละเพิ่นเอามาถวายนะครับเป็นผ้านะเป็นโอ้สวยครับ9 เสียน นะครับนี่องค์ย่าองค์ย่าก็มีสร้อยเยอะนะครับนี่มีสร้อยมีโอ้มีของแต่งหน้าเหมือนกัน องค์ย่า ของแต่งหน้านะครับ ชุดเสริมสวยนะขององค์ย่านะครับเนาะ ครับย่าก็สวยอยู่แล้วนะครับเนาะ นะครับเนาะขององค์ย่านะครับเนาะ ย่าก็สวยแล้วก็นี่สร้อยไข่มุกย่า โอ้ตัว นะแล้วก็โอ้โหลูกแก้วมณีแก้วนะครับ แก้วสารพัดนึกโอ้โหองค์ย่ายิ้มแย้มแจ่มใสได้ใส่สร้อยให้แล้ว เพิ่นก็เลยยิ้ม ไหนได้สร้อยคอยมากหลายบางเรายิ้มครับมื้อนี้นะใครเห็นไหมเห็นย่ายิ้มไหมปกติย่าจะหน้าโหดมากแต่วันนี้ยิ้มนะมาในโบสถ์ขี้ขู่มากวันนี้อ่ะ นี่ถ้ามุมนี้จะโหดเลยนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ปู่เวท นะองค์ปู่เวทนะครับสุวรรณนะครับโอ้โห นะครับเนาะสาธุทุกคนนะครับเดินไกลไม่ได้เดี๋ยว Wi-Fi หลุด นี่อ่ะ มาขอพรปู่น้ำกันครับพี่น้อง นี่ก็ศาลปู่ใหญ่ปู่น้อยนะครับนี่ ศาลปู่ใหญ่ปู่น้อยเนี่ย หลายคนถามว่าตรงนี้เป็นอะไรก็คือเป็นของเก่าของแก่ของพ่อผม ผมเอามาไว้ที่ศาลเนี่ยปู่นี่ปู่ของพ่อเลยนะครับมีรูปด้วยแล้วก็นี่องค์ปู่
ลูกปู่หมาที่ไหน
ปู่นารายณ์ ที่รักไอ้นะครับแล้วก็ปู่นารอดข้างหลังเป็นรูปปู่ใหญ่ปู่น้อยเนี่ยใครไม่เคยเห็นปู่นะครับนี่เป็นของพ่อเลยตรงเนี้ย ก็เลยมาทำไว้ข้างปู่องค์ดำบารมีก็เลยเสริมกันนะครับเสริมกับปู่องค์ดำ นะครับ
รูปปั้นปู่ใหญ่ปู่นั่นก็เป็นรูปปั้นนี้
ใช่ครับของพ่อเลยตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่แหม่มเลยมีรูปด้วยครับ
อาจารย์
มีรูปด้วยนะ
แรกนะครับเจ้าของตำหนัก
นะครับ
แรกของพ่ออาจารย์นะครับ
นี่น้องไทเกอร์ถามว่ารูปใครนะครับรูปที่รักอาจารย์ นะดาราเกาหลีครับผมอันนี้ นะครับเบื้องหนังกันแล้วก็ อันนี้เป็น อ่ะเดี๋ยวจะพาขอพรปู่แล้วกันนะครับนี่บายสีวันนี้เก็บผลไม้ออกแล้วบักขามหวานหลายครับพี่น้องเอ้ย อันขอบคุณลูกศิษย์ที่ส่งมาให้นะครับพูดเต็มรถเลยนะครับบักขาม นะครับ ส่งมาให้อาจารย์กันเลยเสียเอามาแก้บนให้แล้วนะครับเนาะเอามาถวายแล้วเมื่อกี้กับปอกให้ปู่แล้ว3หน่วยนะครับกะขอบคุณหลายๆที่ส่งมาให้เด้ออาจารย์ใครไม่มีเวลาก็ส่งมาขอที่อยู่ในนี้ของอาจารย์ได้ขอในไลน์แอดที่ให้ไปเมื่อกี้ได้แล้วก็ส่งมาเดี๋ยวอาจารย์จะถวายให้ แบบนี้ดีกว่านะครับ ไม่สะดวกก็ ร่วมบุญมาให้อาจารย์ให้ทีมงานไปซื้อมาถวายให้ก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะครับแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไหว้ปู่สักนิดนึง นะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตุติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ขอพรบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วขอพรนะครับใครอยากบนปู่ก็บนไว้ ช่วงนี้ก็บนมะขามหวานกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับปู่ชอบอยู่นะครับแล้วก็สร้อยไข่มุกอะไรเงี้ยแล้วก็กล้วยไม้เนาะ ต้นกล้วยไม้นะปู่ไปบอกนะครับว่าอยากได้กล้วยไม้มาประดับนะก็บนเอานะครับถ้าอยากมาไหว้ปู่เนี่ยก็มาได้ที่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าไม่อยากเข้าป่าให้เราตั้งอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนขอพรก่อนสัตว์เดี๋ยวอาจารย์บอกสวนไปขอพรเร็วๆสัตว์ ขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับทีเนี้ยสำหรับการเดินทางมาไหว้ปู่นะครับ ไลน์ที่ให้ไปเมื่อกี้นะก็สามารถถามทางได้แล้วก็ขอเบอร์ได้นะครับก็ เรามาที่อำเภอนามนก่อน เราตั้งชีวิตว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ เส้นนี้จะไม่เข้าป่านะครับเนาะถ้าใครมาก็จะมาประมาณเส้นสกลกาฬสินธุ์นะก็จะก่อนขึ้นภูพานนะครับก็จะ เราตั้งอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์พอมาถึงอำเภอนามนค่อยตั้งตำหนักปู่ใหญ่ออนอตนะครับเนาะส่วนทางไกลนะครับ อยากเช่าเหมารถเช่นว่ามาลงบขส.ขอนแก่น ลงเครื่องบินที่ขอนแก่นลงรถไฟที่ขอนแก่นก็สอบถามออนอตได้ออนอตก็จะมีเบอร์รถตู้ให้ที่เขาวิ่งประจำอยู่ที่นี่นะครับ ราคาจากขอนแก่นเช่าเหมาเนี่ย 4,500 มั้งเนาะ จำไม่ผิดหรือกรุงเทพ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาเบอร์ให้แล้วก็ไปคุยกันเอาเองนะครับไม่เกี่ยวกับอาจารย์เด้อ นะครับแล้วก็ใครมาแล้วไม่มีที่พัก กลัวไม่มีที่พักแถวนี้ก็จะมีรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทนะครับเป็น โฮมสเตย์ซะส่วนมากถ้าใคร ไม่สะดวกก็นอนรีสอร์ทนะครับ กับข้าวก็เซเว่นบ้างต้องเพราะว่านามนก็ หาซื้อยากนิดนึงแต่ก็มีครับมันมีอยู่แล้วนะก็หรือว่าถ้าสะดวกก็นอน ถ้าไม่สะดวกก็นอนรีสอร์ทถ้าสะดวกก็นอนโฮมสเตย์นะโฮมสเตย์เนี้ยก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ของอาจารย์เนี่ยบ้านอาจารย์ก็หลังใหญ่มากนะครับเดี๋ยวอาจารย์ไม่รู้มีรูปไหมนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ มันจะมีอยู่ทั้งหมด4ห้อง ต้องบอกก่อนถ้าใครอยากพักโฮมสเตย์นะครับไปมาแล้วค่ะ GPS พาเข้าไปอย่างนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวดูรัฐบาลไทยแคปแล้วกันครับชุดนี้ครับผม ชุดจริงนะเนี่ย
ถ้าไม่จับเงินล้านแน่นอนนะ
เพชรบูรณ์อากาศเย็นลงผมชอบไปเพชรบูรณ์วันนี้ลูกศิษย์เพชรบูรณ์เอามะขามหวานมาฝากเยอะมากพี่ นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้เปลี่ยนต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด นะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะครับผม 81 87 84 80 81 87 84 80 817 กับ 814 เม็ดเดียว 8118 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8 500,000% เด้อพี่น้อง อ่ะแบตเหลือ13แล้วครับพี่น้องก็ยังคิดถึงอยู่เลยก็น่าจะได้ลงไลฟ์แล้วก็เสียดายมากเลยนะครับวันนี้คนก็ดูเยอะมาก เสียดายนะครับที่จะต้องได้ลงไลฟ์เพราะแบตหมดนะครับ คนดูก็ต้อง 4,000 นะวันนี้ถือว่าคนดูดึกขนาดนี้ก็ยังเยอะนะครับเนาะ ผมคือกันครับปล่อยไว้ดีแล้วครับอาจารย์จะได้หาลอตเตอรี่เนาะ อาจารย์บอกเลขธูปครับเลขธูปเขาได้บอกนะครับเด้อคันได้จุดครับผม คันได้จุดเด้อ
ด้วยอาจารย์ให้ปล่อยเลขไว้
4,200นะครับโอ้แบตก็เหมือนว่ะงวดนี้ได้500,000จะไปกราบจ้าแล้วก็ออนนอตตี้แฟนเพจของไทเกอร์นะครับอันนั้น
ติดตามนะครับเด้อเพจแท้เด้อเพจแท้ โลกรูอาจารย์เพื่อนว่าเพจปลอม
เกาหลีหนาวมากผมไม่ค่อยเห็นข้อความใครเลยนะช่วงนี้ ใช่ปู่ขังแปดไปแล้วนะครับคือปู่ ฝันว่าขังผมผมมาติดขังไอ้กับปวดด้วยกัน ปวดอีหลีครับ ก็เลยฝันเห็นก็ที่แปลว่า8ครั้ง8ล่ะปวดหัวหายดีไปบ่ครับอยู่สกอตแลนด์ นะครับมี กลับไทยรอบหน้าจะไปกราบปู่ค่ะนะครับเมนะครับเม MP พี่เม MP เนาะ ถูกหลักแสนจะไปกราบปู่ค่ะช่วงนี้มีแต่คนถูกหลักแสนเชียงคานก็หนาวค่ะเอาเจิมหน้าผากให้หน่อยเอาเจิมหน้าผากเนาะ ไปฉี่อย่าลืมตอดไม้เด้อ นะครับ <laughs> ขังก่อนบ่ได้เอาไม้ออกพี่น้องไปฉี่นะ สวรรค์เขตจ้าโอ้สปป.ลาวสบายดีครับข้างก่อนไม่ได้สอดไม้ก็ไปฉี่ ได้แสนจะไปกาฬสินธุ์กับไส้เต็มที่ได้เลย FC ด่านขุนทดนะครับ อาจารย์มีหลายกลุ่มเหรอคะน่าจะกลุ่มปลอมแล้วนะครับ หนาวมากผม ไม่ค่อยเห็นข้อความใครเลยนะเชียงคานก็หนาวใช่ใช่ข้อความไม่ขึ้นครับวันนี้มันมีแต่บอกว่าคนกำลังชม อย่าไป แต่ไปบ่ถูก แต่ ใช่ค่ะพี่ก็อยากไปแต่ถูกหลักแค่หลักพันเผื่อพี่ถูกใหญ่จะได้ไปรับชมจากเกาหลี ไปร่วมแห่ทะเบียนรถออกเต็มๆ7380โอ้มาร่วมแห่แล้วครับวันนี้แค่ทำวันนี้ แค่ทำไปวันๆไม่หวังดีนะครับชื่อเฟซนะครับมาร่วมแห่ด้วยใช่ไหมโอ้คนเยอะมากครับวันนั้นอาจารย์เป็นลมเด้อขอโทษด้วยนะครับ วันนั้นคนก็อาจารย์อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเพราะว่าคนวันนั้นเป็นหมื่นได้ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นหมื่นนะครับแล้วก็ดูแลไม่ทั่วถึงแล้วก็ เป็นลม <laughs> เป็นลมขนาดเนี้ยกาดซอยไปยังเป็นลมอยู่ครับคนเยอะครับพี่น้อง เป็นลม อาจารย์พักผ่อนเยอะสกลก็หนาวจ้า สวัสดีอาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยหนาวมากครับตอนนี้ประมาณ17องศาพี่น้องเอ้ยมาหนาวจังไหนเนาะ แนวทางฮานอยก็ดูในไลฟ์สดอาจารย์นะครับที่เพจนี่แหละ เวลาอาจารย์ไลฟ์ตอนช่วงเที่ยงๆหรือว่าใน YouTube เราพิมพ์ว่า อาจารย์นอตตี้พารวยนะครับอาจารย์ลงทุกวันนะครับสำหรับแนวทางเด้อหรือว่าในห้อง VP ใครที่อยู่ในห้องก็จะได้แนวทางทุกวันอยู่แล้วนะครับเนาะ
คนมาบ่ออกเลยมีแต่คนเพิ่มเลย
เนี่ยนี่นะคนเพิ่ม
เขาบอกว่าพากันนอนว่ะ5 ทุ่มครึ่ง4 ทุ่มครึ่งอะเด้อเฮ็ดงาน
อ๋อปูบอกออก2ตัวหลังนะ กลัวนะครับกลัวอ๋อเหมือนงวด54เนี่ยเหมือนงวดเมื่อกี้79ผมก็เสกให้ไปหลังนะครับก็จะบอกปู่ว่าเดี๋ยวนั้นจะพูดตอนนี้เลยเสาร์ที่จะถึงนี้วันคล้ายวันเกิดเดี๋ยวไปไหว้ปู่เป็นครั้งที่4ค่ะเจอกันนะครับมาช่วงบ่ายๆเนี่ยเด้อจังได้พ้อกันเด้อนะครับเดี๋ยวจะอวยพรวันเกิดให้นะครับเนาะบ่ายๆปู่นั่งรถไปลงหม่องไหนจ้าคือรถของเฮาเนี่ยมันบ่ฮอด นามนนะครับมันจะฮอดแต่ปากทางเฮาก็ต้องต่อรถอีก นะครับ นะก็ต้องต่อรถอยู่หนองผาอ้อมจ้างรถเข้ามาผมก็บ่มั่นใจว่าจักบาทนะครับเนาะบ่ฮู้ว่ามีรถบ่ตรงนั้น ถ้าเป็นไปได้พยายามหารถตัวเองมาจะดีสุดแต่ถ้าไม่มาก็ต้องมาเป็นกลุ่มแล้วก็เหมารถเอาอย่างเงี้ยจะคุ้มกว่านะครับถ้ามาคนเดียวเนี่ย มันไม่คุ้มนะเวลาจ้างรถประจำทางอย่างเงี้ยผมว่ามันเสียเปรียบนิดนึง หนาวหลายครับเดี๋ยวก็สิเมื่อละเด้อครับทุกคนอายุ30ครับ อยากได้หยังสบายดีพี่น้องมาเบิ่งในไลน์เด้อ อ่ะจะขอพรปู่แหละเด้อมาทุกคน หนาวหนาวแบบนี้ต้องมีคนไม่อาบน้ำผมนี่แหละคน <laughs> กี่องศาประมาณ16 17ครับตอนนี้ ถ้าเลขวิ่งเข้าวันที่1 กุมภาพันธ์รับรองว่าอาจารย์ผมไปหาแน่นอนนะครับเนาะหนูเหมารถไว้รอแล้วค่ะ รอไปไทยจะรีบไปกราบปู่นะครับอ่ะก็ ขอพรปู่นะครับเด้อ ด้วยอำนาจนะ ปู่องค์ดำนะเลขงวดนี้ฝันว่าติดคุกก็คือขังนั่นแหละแล้วก็มีกำไลเอี่ยมล็อกไว้น้ำก็แปลว่าขัง8หมู่มาเยี่ยมผู้หนึงก็คือ81นะครับติดคุก2คนกับ8 2ตัวก็น่าจะเป็น881หรือ821ประมาณเนี้ยเลขฝันอาจารย์นะขังไว้แล้วล็อกไว้ให้แล้วก็บอกปู่1 กุมภาพันธ์ 2567เนี่ยขอให้เลขเขาเนี่ยมี8แล้วก็เป็นตัวเจาะเอาล่างก่อน ก็จะมี81 87 84 80 81 87 84 80 3ตัวมี817กับ814ซื้อยังก็ได้มี8แต่ให้เป็นตัวเจาะเขานำเอาล่างก่อนแล้วจังเอาบนเอาล่างสัก81ก็ได้87ก็ได้80ก็ได้84ก็ได้บนเนี่ยเอา8คือกัน อาจจะเป็น881ยังแค่ก็ได้เด้อปู่เด้อขอให้ปู่เมตตาหรือเป็น118จังซี่ก็ได้เด้อปู่เด้อหรือ81718จังซี่ก็ได้87178จังซี่ก็ได้เด้อปู่เด้อให้มี8ลูกก็จะนำผลไม้เก้าอย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ยามนี้จันท่าองค์ แล้วก็ บักขามกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้ลูกก็ถวายปู่ไปหลายแล้วตอนนี้ปู่อิ่มแล้วล่ะลูกก็จะถวายตืมคือเก่านะถ้าเลขออก8เนี่ยลูกก็ใส่โบให้8มือและเลข8เนี่ยก็เป็นเลขบริวารปู่นะครับ เพราะปู่ประเดิมด้วยเลขมงคลก็คือเลข9แล้วบริวาร7แล้วก็8นี่หมายถึงปู่ขดนะครับปู่ขดถ้าฝันเห็นปู่ขดนี่8มาอีกแน่เลยก็จะเป็น8 8 8 1นะครับที่สวยนะแล้วก็80ก็จะมีแฮแก้บนคือเก่าปูแฮก็เป็นกองเงาคือเก่านี่แหละน้ำเพิ่นจะมีตะลูกไปที่หลังมาคนกับแฮตลาดกาแฟมา นี่แหละมาร้านจอดรถนี่แหละมาสักการะปูนะครับใส่ไข่มุกอีกเด้อปูเด้อเขาก็สิได้เอามาปูจะยังปูมาเข้าฝันเขาบอกได้เลยเด้อ ลูกก็สิลากลำโพงให้ปูคือเก่านะครับเนาะขอให้ปูเมตตาทุกคนอย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นคนติดตามเฮารอความหวังกับเฮานี่ทั้งประเทศ อย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเด้อคือยังงวดเมื่อกี้ขอบคุณปูเก้ากับ2ตัวบ่ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นแล้วงวดนี้8นี่เอาล่างก่อนปูล่างสัก8 7เอ้บน8 8 1เอ้สิเลยแล้วปูเด้อสาธุ เป็นไงครับนั่งเว้าผู้เดียวคือพี่บ้าบ่ข่อย เอามาล่างก่อนเอามาบนล่างเลยเนาะ ปู่ล็อกไปแล้วผมฝันว่าผมถูกขังนะ ขัง8พี่น้องแล้วก็ล็อกกำไรเอี่ยมล็อกไปแล้วมาล็อก8ไปแล้วเด้อขัง8นี่เคยอย่างนี้บอกเข้ามาขัง8ปู่ขังไว้ให้แล้วขัง8นะพี่น้องยูซื้อไปฝันว่าติดคุกมันเป็นไปได้ยังไงล่ะอันทั่วประเทศนะฮะจริงๆครับอันก็ซื้อลอตเตอรี่เอา อาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆตรงนั้นนะครับเนาะอาจารย์ไม่อยากให้มันอั้นหรอก แต่ถ้าเป็นอาจารย์เป็นเจ้ามืออาจารย์ก็อั้นนะ มันเข่าตั้งขนาดนี้เนาะพี่น้องไม่ชีวายังไง ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งจะรีบบินจากเกาหลีไปเลยค่ะนะครับ อ่ะมีอย่างมาบูชาในไลน์เป็นไข้หวัดอยู่บ้านค่ะนะครับพี่ลุงบอก ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับโอ้ 3,000 7,000 กว่าคนสวัสดีครับ 7,000 คน 7,000
คนเบิ่งอ่ะ
เออ
ตอนเนี้ย
เออ
ยังว่า
นี่ดิอันนี้ 3,600 อันนี้ 3,600 เป็น 7,000 ป่ะ
เป็นไรเลย
นีโม มาวะ อ๋อนีโมโอ้ยนีโมมาแล้ว พ่ออยู่นี่มาลุกมา วิ่งหาพ่อเหรอ นีโมหายเจ็บตายัง หมาส่วนมากหลงมาครับหลงมาแล้วก็นี่วิ่งหาอาจารย์นี่ มานี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว มานี่มาเร็ว โอ้ยนีโม นี่ครับดูมันครับนีโม เอา นีโมเหนียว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 ไปลุกไปไอบ่หนาวบ่ลุก